ล่าสุดผมมีผู้สูงอายุลูกพาไปกินอาหาร อาหารญี่ปุ่น ต่อมาสำลัก อาหารติดคอ หัวใจหยุดเต้น นะครับ กู้ชีพไปถึงปั๊มหัวใจนำมาสู่โรงพยาบาล หลังจากปั๊มเสร็จ ช่วยชีวิตได้ คนไข้ ก็เข้าสู่ภาวะโคม่า จนค่อยๆฟื้น จนในที่สุดตื่นรู้เรื่องเอาท่อออก แต่ มีอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ลิ้นแข็งพูดไม่ได้ นี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เราเจออยู่เรื่อยๆนะครับ เรื่องการกินอาหารในผู้สูงอายุ ที่เผลอแป๊บชีวิตเปลี่ยน ผมเคยพูดเรื่องสำลักอาหารปอดติดเชื้อนะครับ วันนี้ผมจะพยายามมาพูดอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมเจอและคิดว่าเป็นปัญหามากพอสมควรสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ก็คือการกินอาหารแล้วไม่มีสติ ทำให้เกิดปัญหาทางเดินหายใจ วันนี้เรามาลองดูกันครับ สวัสดีครับ หมอวินัยครับ นี่ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะฮะที่ผมคิดว่าพอเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ย ปัญหาอาหารกับทางเดินหายใจนะครับ ก็คือการที่อาหารไปติดในหลอดลมทำให้ขาด การหายใจถึงขั้นหมดสติหัวใจหยุดเต้นต้องลงเอยด้วยปั๊มหัวใจ ทีนี้ถ้าเรามีความรู้เราใส่ใจเนี่ยเราจะป้องกันได้ เราจะใส่ใจมากนะครับ มาเริ่มเหตุการณ์จริงก่อน ก็คือปัจจุบันเนี่ยผมเห็นว่า ผู้สูงอายุหลายรายนะฮะหลายรายเลยขอใช้คำว่าหลายราย คือมักจะมาโรงพยาบาลนะครับด้วยเรื่องเหตุการณ์พวกเนี้ย ขณะที่นั่งกินข้าวอยู่ ซึ่งพอผมสกัดหลายๆเคสเนี่ยผมจะเริ่มเห็นพฤติกรรมที่คล้ายๆกัน นะพฤติกรรมอันที่หนึ่งคือ เวลากินแล้วชอบพูด ผู้สูงอายุกินไปด้วยพูดไปด้วยคุยไปด้วย อันนี้คือพฤติกรรมที่หนึ่ง พฤติกรรมที่สองคือกินเร็ว กินเร็วคือ ติดนิสัย นะฮะ เคี้ยวยังไม่หมดปากเลยต่อละต่อละ เพราะอะไรฮะเพราะว่าพฤติกรรมในอดีตอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะฮะดิ้นรนชีวิตทำงานเร็วต้องรีบกินต้องรีบไปทำงานนะจนติดเป็นนิสัย กินเร็วกินคำใหญ่นะเคี้ยวไม่ละเอียดกินเร็วอันนี้คืออันที่สอง อันที่สามที่ผมสังเกตที่เจออยู่บ่อยๆเลยนะฮะ คือกินแบบไม่มีสติ กินแบบกินไปด้วยเดี๋ยวหันซ้ายบ้างเดี๋ยวหันขวาบ้าง เดี๋ยวมองคนนู้นบ้าง โอเคนะฮะอันนี้คือพฤติกรรมอันที่สามอันที่สี่นะครับอันเนี้ยที่ต้องระวังคือ กินของชิ้นใหญ่ที่เป็นรูปร่างกลม เหนียว ที่เจออยู่บ่อยๆคือลูกชิ้นข้าวเหนียวปั้น นะครับ อันเนี้ยเจอบ่อยมากหรือผลไม้บางชนิดเช่นองุ่น หรือผลไม้ชนิดที่เป็นลูกเป็นกลมนะฮะ แล้วไม่กัดอมเข้าไปทั้งลูกเลย แล้วค่อยไปกัดข้างในอันนี้สี่พฤติกรรมเนี่ยที่ผม จับใจความนะแล้วผมดูไปเป็นแพทเทิร์นเลยมันเป็นแบบแผนเดียวกันเป๊ะเลยแล้วมาลงเอยอย่างนี้ทุกที ถ้าเราใส่ใจนิดหนึ่งถ้าเราเวลากิน เราตั้งสติ เรารู้ว่าเราเป็นผู้สูงอายุ เรารู้ว่าตาม ตามอายุเนี่ยการสื่อสารระหว่างสมอง กับกล่องเสียงกับเส้นประสาทมันจะช้าลง ถ้าเรารู้ว่าเวลาเรากลืนเนี่ยโอกาสที่กล่องเสียงปิดไม่ทันทำให้สำลัก ถ้าเรารู้ว่าเวลาเรากินเนี่ยการที่เรากินเร็ว แล้วพลาดนิดนึงมันลงปอดปุ๊บเนี่ยเรื่องยาว ถ้าเราเพียงแค่รู้ประเด็นพวกนี้แล้วใส่ใจเนี่ยมันลดอุบัติการณ์การเกิดอุบัติเหตุโดยไม่จำเป็นนะ ก็เปรียบเสมือนอุบัติเหตุพวกสะโพกหักกระดูกหักในผู้สูงอายุทางเดินหายใจก็ไม่ต่างกันครับเพียงแค่เรารู้ก่อนเราเปลี่ยน mindset ก่อน ว่าอันนี้เป็นประเด็นนะที่เราต้องใส่ใจ อันนี้เป็นประเด็นที่ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมาโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินถึงขั้นอัมพฤกษ์อัมพาตเสียชีวิตได้ นอกจากกระดูกหักแล้วคือสิ่งแปลกปลอมติดในลำคอ โอเคนะฮะงั้นสี่พฤติกรรม เกิดอะไรขึ้นครับเวลาเรา แก่ตัวเข้าเนี่ย เครื่องยนต์เรามันไม่เหมือนเดิม เวลาเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยปกติแล้วอาหารไปถึงคอปุ๊บเนี่ยสมองจะสั่งการลงมาเลยให้กล่องเสียงปิด ไม่ให้สิ่งแปลกปลอมหรืออาหารหรือน้ำเนี่ยหรือน้ำลายเล็ดลอดเข้าไปในหลอดลมผม มันก็จะปิดประตู เวลาเรากลืนอาหารก็จะลงไปในหลอดอาหาร แต่พอเราแก่ตัวเข้าเนี่ย หรือเรามีโรคประจำตัวที่ทำให้ปลายประสาทเราเนี่ย มันสื่อสารได้ช้าไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นสโตรกเก่านะเป็นพาร์กินสัน หรือโรคปัญหาทางช่องปากเช่นฟันไม่มีฟันผุเราเคี้ยวไม่ละเอียด หรือโรคกล่องเสียงปิดช้ากล่องเสียงอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยหาสาเหตุอะไรก็ตามเนี่ยผมแค่กำลังจะบอกว่ามันไม่เหมือนเดิม พอมันไม่เหมือนเดิมเนี่ยเราต้องให้เวลาเราต้องให้สติมากขึ้น นั้นเวลาเรากินพฤติกรรมอันที่หนึ่งอย่างที่ผมบอกอย่าพูดเยอะ พูดน้อยๆเป็นไปได้อย่าพูดเลยครับ เวลาเราทานอาหารเนี่ยผู้สูงอายุนั่ง จานอยู่ข้างหน้า บอกตัวเองว่าเรากินให้เสร็จแล้วเราค่อยคุยกินช้า กินช้าๆ เวลากินกินช้าๆ เคี้ยวให้หมดปากแล้วต่อคำต่อไป อันที่สาม เวลาเคี้ยวนะครับ อย่าหันซ้ายหันขวานะครับ กินปุ๊บเดี๋ยวก็มือไปจับนู่น เคี้ยวอยู่ในปาก มือไปจับนี่ ยังไม่หมดปากเลย เอื้อมไปเอาจานนู่น เอื้อมไปเอา หันซ้ายหันขวาบ่อยๆ เกิดอะไรขึ้นครับ โครงสร้างทางคอมันก็บิดไปบิดมา และโอกาสเล็ดลอดสูงมาก อาหารที่เรากินก็พยายามอย่าไปกินพวกอาหารวงกลมเป็นลูกเป็นอะไร ถ้าจะกินก็ตัดเลย ถ้าจะกินลูกชิ้นก็หั่นมันตั้งแต่ข้างนอกเลย ถ้าจะกินพวกข้าวเหนียวปั้นอะไรก็หั่นมันตั้งแต่ข้างนอกให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเข้าปากกัดก่อน กัดก่อน อย่าเอาเข้าปากเลย ถ้าเราไม่มีฟันก็ให้คนช่วยบดให้ละเอียด แค่นี้เลยครับ สี่พฤติกรรมแค่นี้เลย ถ้าเราช่วยกันรณรงค์นะ ผมเชื่อว่ามันจะลดปัญหาอุบัติเหตุทางเดินหายใจได้ง่ายเลยครับ ผมเคยพูดเรื่องปอดติดเชื้อสำลักเรื้อรังไปฟังได้ พวกนี้คือน้ำลายเรา เศษอาหารมันจะค่อยๆลงไปในปอด บางคนก็จะมาด้วยเรื่องเสมหะเรื้อรัง ไอเรื้อรัง บางคนก็มาด้วยเรื่องติดเชื้อบ่อยๆ ติดเชื้อในปอด ผมเวลาส่องกล้องบางทีก็เจอสิ่งแปลกปลอมนะ มีผมบ้าง มีฟันบ้างอย่างเงี้ยนะครับ มีเศษอาหารบ้าง อันนี้เราเข้าใจ แต่เหตุการณ์ที่มันทำให้เกิดถึงขั้นขาดออกซิเจน หัวใจหยุดเต้นเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่ผมว่ามันน่าจะหลีกเลี่ยงได้ ก็เหมือนเด็กเล็กไงครับ เด็กเล็กๆเรากลัวอะไร เรากลัวจมน้ำ เรากลัวเศษอาหารติดคอ เรากลัวอุบัติเหตุ ผู้สูงอายุเหมือนกันครับ เรากลัวอุบัติเหตุ เรากลัวเศษอาหารติดคอ คือผมพูดอย่างนี้อาจจะดูแรงไปนิดนึง คือคนเราอ่ะเกิดสิ่งไม่คาดฝันเนี่ย แล้วเราเสียชีวิตเลยเนี่ย บางทีสำหรับผมนะ มันยังยอมรับได้นะ แต่ถ้ามันไม่เสียชีวิตแล้วมันต้องมาทุกข์ทรมานติดเตียงอยู่นานๆเนี่ย ผมว่าคนคนนั้นนี่ลำบากนะ ผมว่าไม่คงไม่มีผู้สูงอายุคนไหนหรอกที่อยากนอนเตียง แล้วทุพพลภาพทำอะไรเองไม่ได้ ผมเชื่อว่าผู้สูงอายุหลายคน คือจะบอกผม ถ้าจะเสียขอให้ไปเลย แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้เลือกได้ไหม เราไม่สามารถเลือกได้ไหมว่าเราจะไปเลยหรือเราจะติดเตียง ไอ้ตอนติดเตียงนี่แหละมันมันทุกข์ทรมานมาก กับตัวคนไข้เอง แล้วมันไม่ง่ายสำหรับญาติที่ดูแลนะ ยิ่งสมัยนี้ค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับ ไหนจะสายยาง ไหนจะอาหารปั่น ไหนจะคนดูแล ไหนจะแพมเพิร์ส ไหนจะต้องมีเครื่อง suction ในปาก เครื่องดูดเสมหะ เครื่องให้ออกซิเจน ไหนจะต้องมีเตียง ไหนจะต้องมีอุปกรณ์ที่จะต้องติดนะฮะ มีไฟ มีทางเดิน ไหนจะเข้าออกโรงพยาบาล มันไม่ง่ายเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเราใส่ใจตรงนี้เพียงแค่สี่ข้อ ทบทวนนะฮะ หนึ่ง เวลากิน ไม่ต้องพูดครับ สอง เคี้ยวให้ช้าๆให้หมดปาก แล้วค่อยกลืนคำต่อไปนะครับ สาม คืออะไรฮะ เวลากินอย่าหันซ้ายหันขวาอย่าเอื้อมนู่นเอื้อมนี่เยอะอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายสี่ถ้าจะกินของที่มันเหนียวเป็นชิ้นเป็นก้อนเนี่ยหั่นมันแล้วค่อยกัดแล้วค่อยกลืน แค่นั้นเลยครับนะครับ หวังว่าคงได้ประโยชน์ หวังว่าเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์จะไม่เกิดกับคนของเรา ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ หากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัย สามารถสั่งผ่าน ไลน์ Official ได้ จะมีเจ้าหน้าที่ประสาน ในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อนะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับ สีภาษาค่อนข้างง่าย ลองไปอ่านดูนะครับ แล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอด เพราะอีกสิบปีข้างหน้าสุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม